ผมนำอะไร
เผาบ้าน
นี่มันเผาบ้านพี่เหรอ โอ้ตายตายตาย
โอ้โอ้
โอ้ตายเนี่ยฮะเนี่ยฮะ skill อะไรนะ
ตะเกียวเนตรนารีค่ะ
skill เนตรนารีนะ
แหมจับไปแล้ว
โอเคโอเค skill เนตรนารีไฟดับอันนี้เป็นการก่อถ่านที่ ผิดวิธีนะครับไม่ต้องไปทำตามครับ นี่ปลาอะไรวะนนท์
ปลาช่อนครับ
โอ้ ทำอะไรเนี่ยเราทำอะไรเนี่ย
ทำปลาช่อนอบเกลือเอ้ยปลาช่อนย่างเกลือ
ย่างเกลือใช่ไหม
ใช่ครับ
เผาไหม
เผาเกลือเลยใช่ไหมแล้วนี่นนท์ทำอะไรอ่ะ
ใช่ครับ เอาไส้ปลาออกครับ
อ๋อ
ไปถึงแมคโครบอกเขาไม่ต้องออก
<laughs> ทำไมไม่ให้เขาออกให้เลยอ่ะ โหแล้วดูเลยมันยัดไส้เข้าไป
ตอนแรกจะเอาไว้ไงพี่
<laughs> ทำความสะอาดไส้พุงนี้ครับ แรกว่าจะ เอาไส้มาทำกินเหรอ
เออใช่พี่มันอร่อยนะ
อ๋อ เออ
ไส้มันอะ
เอาเว้ยดูเว้ย แบบบ้านๆครับลองดู
อะไรอ่ะพี่หมู
<laughs> นี่ฮะ เขาก็ยัง
ขี้เถ้าไง
จุดไฟต่อไปครับ อันนี้เป็นวิธีการก่อไฟที่ผิดวิธี
ไม่จะหาขี้เถ้าให้นนท์เพราะว่าตอนย่างไส้ต้องใช้ขี้เถ้าเยอะค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอ้โอ้ลมควันกล้องแล้วฮะเนี่ย
สมุนไพรครับพี่
อ๋อเดี๋ยวทำการยัดสมุนไพรมีอะไรอ่ะใช้อะไรบ้าง
ใช้แก้ขา
นั่นมันตะไคร้ไม่เหรอวะ
เล่นมุกเล่นมุก
เอามุกโอเค
เป็นมุก
โหใช้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เอา นี่ฮะ
อื้อหือ
โอ้โหน้ำกระจายฮะระวัง <laughs> เออ ทุบซะหน่อยครับแหม เดี๋ยวยัดเข้าไปแบบทั้งนี้เลยเหรอนนท์
ใช่พี่
อ๋อเอาเว้ย นี่ครับน้องเขาเคยทำขายครับ
สวนหลวงก็มีเหรอ
เดี๋ยวมาพิสูจน์กันว่าจะอร่อยไหม
ใหญ่แค่ไหนเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้จะเข้าได้ไหม
ค่ะ อ๋อ
ยัดตะไคร้เข้าไปในพุงปลาครับ ในตัวปลาเลย
ใช่ไอ้คันนั้นก็ LPG หาปั๊มไงพี่เผื่อ
ดูเคล็ดลับกันไว้ครับนี่
นี่มันดับกลิ่นคาวพี่
เออมันจะหอมนะ
ใช่
นี่แค่พอทุบๆก็หอมแล้วนะ
ใส่ขาด้วยก็ได้
ใส่ข่าตกลงแค่ข่าหรือตะไคร้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดได้
เอาถ่าน
อ๋อได้
หมดเลย
อะไรนะ
หมดใช่ไหมเอาใบมะกรูดไหม มีใบมะกรูดนะ
นี่ไงซื้อมาเนี่ย
ไม่ต้องใส่ก็ได้
เออ
เยอะแล้ว
เยอะแล้วนะมันเต็มตัวนะ
อันนั้นจะกินปลาหรือกินตะไคร้
เสร็จแล้วรออบเกลือไอ้รอ
เอาเดี๋ยวรอบเกลือไปดูกัน อันนี้มาถึงคราวของปลานิลนะครับ
โอ้ยปลานิลตัวใหญ่ดีเนาะ
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
อืม
97 บาทแล้วแม่
เออ
อ๋
ตัวกิน
ก็ไม่แพงหรอก
อนี่ทำทั้งปลาช่อนปลานิลเลยครับนี่
โลละ 60 60 กว่าบาท ไม่แพงไม่แพง
นะเมื่อวาน 67เมื่อวานอยู่ตลาดมัน 87 บาท
ปลานิล92 บาทโล3 ขีด
ทำความสะอาดกันครับ
แล้วไม่เข้าเกลืออะไรไหม
ยัง
ยังครับตอนแรกว่าจะเอาไว้กินอ่ะ
แบบนี้แหละ ยัดใส่ตัวปลากันครับ
แม่เอาให้ยัง
นี่ครับใส่เข้าไปครับ
ไม่ได้ใส่ค่ะพ่อ เอาก็เดี๋ยวจะทอดไก่เนี่ย อ๋อทอดไก่นนท์
หืม
ทอดกับขนม ต้องการนึ่ง
ยัดเข้าไปครับ
ไม่ได้ใช้ หมูพ่อทำเป็น
ปลาก็พร้อมแล้วครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ
รับรองเค็ม
เค็มอันนี้ครับเกลือครับเกลือสมุทรครับ โปะลงไปที่ตัวปลาครับ
วิธีทา ต้องลูบขึ้นอย่างนี้นะเพราะว่า
อ๋ อ
ไอเกลือมันจะเข้าไปในเกล็ดมันไง ถ้าลูบ
มีวิธีทาใช่ไหม
ใช่แล้วรูปอย่างเงี้ยเกลือมันจะไม่เข้าไป
ต้องลูบขึ้นนะ
ใช่ต้องลูบขึ้นก่อน
ไปทางฝั่งหัว
ใช่
เขาจะเข้าไปในเกล็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อมีเคล็ดลับนะ ทำทั้งสองด้านครับ ทำขายเขาก็ทำงี้ใช่ไหมนนท์
ใช่ที่จริงมันต้องผสมไอ้นี้นิดนึงผสมน้ำให้เกลือมันในเนี้ย
อะไร เอาไหมล่ะ
แล้วก็แป้ง
ผสมน้ำ
ไม่เป็นไรเอาธรรมดาก็ได้
แป้งเดี๋ยวต้องใช้แป้งอ่ะ
ใส่นิดนึงแป้งไอ้นั่นอะแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรอะ
แป้งอะไร อ๋อเหรอ
เออแป้งอะไร
ใส่เพื่ออะไรวะ
ใส่ให้มันเหนียวไง
อ๋อจะได้ติดใช่ไหม
ที่เคยเห็น เคยเห็นในร้านว่าที่มันแบบเป็นเกลือทั้งตัวเลยเออนั่นแหละเขาใส่แป้งแล้วก็ใส่น้ำ
อ่า อ๋
อ้าวเหรอ
แต่อันนี้จะใส่ปลาใส่เกลือธรรมดาพอ
อ ครับ
เคล็ดลับเยอะจะอร่อยไหมอ่ะ
นี่ครับเราก็ใช้แป้งข้าวเหนียวทำขนมนะครับ
สองสอง สองช้อนก็ได้
<coughs> ผสมลงไปในเกลือเลยครับ มันจะได้ติดใช่ไหมเอาน้ำหน่อยไหมอ่ะ
ใช่ ต้องใช้
เอาน้ำผสมไปหน่อยครับ
มันก็เหมือนกับการชุบอันเนี้ย
ชุบแป้งทอดเหรอ
ใช่ แต่ว่ามันจะเป็นเกลือไง
อืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ได้เลยค่ะแม่
โอเค
เห็นปะ เวลาย่างมันก็จะขาวเต็มตัวเลย
แม่เป็นกำลังใจก็พอ
อ๋อเออเออดีดี ดูจะได้ดูน่ากินใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันก็จะติดง่ายขึ้นแล้วทีนี้
ใช่
เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับครับ
โอ้
อ่าโอ้ใช่น่ากินละ
ทำเหมือนร้านเลยเว้ย
โอเค ทำสองด้านให้ทั่วกันครับ
ถ่านน้อยมันที่สุกแล้ว
อ้าวเมื่อกี้กู
แล้วก็เอามา
เดี๋ยวเอาไม่เป็นไรย่างไปก่อนก็ได้
ย่างเลยครับ
โอ้
มาชุบ
เหมือนกับเรา
ปลาช่อนกันด้วยครับ เอาเกลือผสมแป้งนะฮะอันนี้ใช้แป้งข้าวเหนียว ใส่น้ำหน่อย อ้าวหนูเป็นคนก่อถ่านเนี่ย
เอาไม่เอา เอาแล้วนะ เออ
มืออาชีพนะเนี่ย
มันจะติดยังไง
เออเขาทำขายไง
อันนี้ก็ปล่อย
อ่ะปลาสุกเรียบร้อยแล้วครับ นี่น้ำจิ้มก็ทำเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองมาชิมกันครับ เดี๋ยวรอปลาช่อนอีกสักตัว นะ
อืม
น่ากินนะ
อืม อืม
นี่
อืม
โอ้ทำเป็นเมี่ยงนะกินกับ
เนาะ
ลองไปทำดูครับ มา ไปแล้ว กินดีกว่า